เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัยการันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมายมีเกมให้เติมมากมายอาทิเช่นโยกังโกลบอลเมียโฟ A3 Steel Light 7 Night Gunship Battle และอีกมากมายหลายเกมไว้ใจได้สะดวกปลอดภัยหายห่วงแน่นอนต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับเอาล่ะสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับอยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Slime Hunter Idle Warrior ครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะสำหรับตัวเกมนี้มันจะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับที่จะเป็นแนว MMO แต่ว่าอันนี้จะเป็น Idle นะครับแล้วก็จะมาในแนวตั้งนะซึ่งก็เล่นง่ายไม่แพ้กันนะครับในส่วนของเวอร์ชันนี้เนี่ยนะครับก็คือตามภาพเลยนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะทำการเก็บเลเวลของมันเองไปเรื่อยๆนะครับเรามีหน้าที่ก็คือทำการอัพความสามารถของตัวละครนี่ฮะมันก็จะมีให้เราอัพนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าพื้นฐานพวก HP การโจมตีนะครับแล้วก็ได้รับ EXP นะฮะรวมถึงการได้รับโกต่างๆอัตรา Critical อะไรพวกนี้นะเราก็ใช้เงินนะครับด้านบนตรงนี้นะครับมาทำการอัพความสามารถของตัวละครให้มันเก่งขึ้นนั่นเองก็ถ้าเกิดว่าผมจะอัพนะครับก็คือเนี่ยครับกดเลย เนี่ยก็กดอัพได้เลยครับหรือว่าเราจะทำการกดค้างก็ได้แบบนี้ครับหรือจะกด auto แบบนี้ก็ได้เห็นไหมมันก็จะอัพให้แล้วนะครับผมแต่ว่าก็ดูจำนวนเงินนิดนึงนะครับยิ่งเลเวลในส่วนของการอัพตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย จำนวนเงินในการอัพเลเวลตรงนี้ก็จะเพิ่มตามขึ้นมาด้วยนั่นเองนะนี่ครับก็กดอัพไปปึ๊บให้มันเก่งขึ้นนะครับผม เราอยากได้ EXP เพิ่มเติมก็กดอัพไปนะครับประมาณนี้ตัวเกมมันจะมีแค่ประมาณนี้แหละนะครับให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีให้เราแบบว่าไปทำการเลื่อนขั้นนะครับโดยการไปต่อสู้กับบอสนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเราจะไปสู้กับบอสต้องทำตัวเราให้มันเก่งพอสมควรเลยนะครับไม่งั้นบอสมันไม่ตายไปสู้ก็เท่านั้นแหละนะครับผมเสียเวลาเปล่าๆนะครับก็มาทำการอัพอะไรพวกนี้ให้มันเยอะๆนะครับอย่างเช่นอัตรา critical เนี่ยจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยเห็นป่ะเนี่ยกว่าจะอัพได้แต่ละทีนะครับใช้เงินเป็นหมื่นนะครับอัพทีนี้เงินลดแบบพรวดพราดทีเดียวนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะเขาเรียกจะเป็นแบบ creature นะครับเนี่ยอันนี้นะนี่ฮะตัวสัตว์เลี้ยงจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถสุ่มหาสัตว์เลี้ยงสุ่มหา skin นะครับหรือว่า skill ได้ด้วยนะครับผมก็เข้ามาที่ตรงร้านค้านะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราสุ่ม skin ตัวละครได้นะครับสุ่ม skill นะครับแล้วก็สุ่ม creature ก็คือตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะเราสามารถแบบว่าดูโฆษณาก็ได้นะครับมันก็จะมีการสุ่มให้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะใช้เพชรตรงนี้นะครับในการสุ่มเนี่ยเพชรมันก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับตัวเพชรเนี่ยมันไม่ได้หายุ่งยากอะไรมากมายนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีให้เราไปรับตามแบบพวก quest พวกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูแล้วกันอย่างเช่น skin เนาะนะครับเนี่ยกดสุ่มไปเลย ปึ๊บตกลง สุ่ม skin เห็นไหมฮะเราก็จะได้ skin มาแล้วครับประมาณนี้ skin มันก็จะมีระดับ C ระดับ A ระดับ S อะไรพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มแบบเยอะๆที ดูแล้วกันนะครับแป๊บนึงเอาสักประมาณ20แล้วกันอ่ะเอ้ย20 skin สัก20โอเคประมาณนี้นะครับก็กดตกลงไปสุ่ม ปึ๊บ นี่ฮะเห็นไหม skin ออกมาแล้วครับแต่ว่าการที่จะได้ระดับ S เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมก็ต้องใช้เวลาในการสุ่มพอสมควรนะครับผมตัว skin ก็มีค่อนข้างเยอะแยะเลยนะต่อมาก็จะเป็น skill นะครับสุ่มไป skill ก็เอาสัก10กว่าแล้วกันประมาณนี้นะครับกดไปเลย นี่ครับ เห็นไหมฮะเราก็จะได้ skill มาแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็น creature ครับลองสุ่มดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ creature โอเคประมาณนี้จัดไป นี่ครับเราก็จะได้มาแล้วนะครับนี่โอเคนะครับทีนี้พอเราได้มาเนี่ยเราก็ไปดูครับอย่างเช่นตัว skin นะครับกดเข้ามาดูฮะมันก็จะมีแบ่งชัดเจนนะครับว่า skin ระดับC ระดับ B ระดับ A ระดับ S ระดับ R ระดับ SR นะครับผมมันก็จะมีชัดเจนนะนี่ฮะผมยังไม่มีระดับ R กับระดับ SR นะครับมีสูงสุดก็คือระดับ S นะครับถ้าระดับ A ก็จะเป็นแบบนี้ครับก็สามารถเปลี่ยนได้ตัว skin แต่ละอันเนี่ยมันจะมีบวกเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครมานะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับ นี่ฮะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับระดับ S เนี่ยก็จะบวกตามนี้นะครับก็จะค่อนข้างบวกเยอะกว่านะครับยิ่งระดับสูงขึ้นมันก็จะยิ่งบวกเยอะกว่านั่นเองนะสมมติผมจะเปลี่ยน skin เป็นตัวนี้ ลองดูนะครับผมเปลี่ยน skin ปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะใส่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับไม่ได้ยุ่งยากนะสำหรับเกมนี้ครับมันเป็นเกมแบบชิลๆอ่ะนะครับผม เล่นไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนานกันไปนะครับแบบว่าฆ่าเวลาได้ดีอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะ ต่อมาก็เรามาดูในส่วนของ skill นะครับ skill นะฮะที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาแบบทำการแบบว่าดูนะว่าเรามี skill ไหนอยู่บ้างนะครับสามารถปลดล็อกได้เลยนะตัว skill เนี่ยฮะเนี่ย ใช้เจ้านี้ปลดล็อกครับ เนี่ยปลดล็อกได้แบบนี้เห็นไหมแล้วก็ปลดล็อกได้แล้วครับแล้วก็ติดตั้งลงช่องอะไรเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวก skill class 2 class 3 class 4นะครับก็จะต้องทำการเลื่อนขั้นคลาสไปเรื่อยๆเนาะนะครับ โอเคต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับในส่วนของการสร้างนะครับเราสามารถสร้างอาวุธต่างๆได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีบอกนะว่าเราจะต้องมีอะไรอย่างเช่นดาบใหญ่น้ำแข็งนะครับคูณ147นะครับเพื่อสร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้อะไรเงี้ยนะครับผม เราก็ต้องไปหามานะครับหรือว่าทำการสร้างไอ้เจ้านี่ขึ้นมานะครับเนี่ยดาบใหญ่น้ำแข็งนะครับก็กดสร้างไว้ เนี่ย ปึ๊บนี่ประมาณนี้ครับสร้างไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ สร้างอาวุธอื่นๆต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ตอนแรกๆที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบว่า อุปกรณ์ให้เราไปซื้อในร้านค้าด้วยนะครับซื้อแบบฟรีๆอ่ะนะครับเนี่ยมันจะมีแพ็คขายอยู่นะครับ ผมกดซื้อไปแล้วนะครับมันจะเป็น quest ของมันอ่ะให้เรามาซื้อพวกแพ็คฟรีอะไรต่างๆได้นะครับผมอันนี้ก็คือ มันจะเป็นแบบแพ็คเติมเงินละนะครับก็ลองเข้ามาดูได้สำหรับคนที่แบบอยากจะเติมเงินหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็ลองเข้ามาสำรวจตรวจสอบดูนะครับ นะตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเมนูด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูอันนี้ก็คือให้เรามารับของรางวัลต่างๆนะครับนี่ฮะกดเข้ามาดูตรง quest นะครับเนี่ยกดรับเห็นไหมตัวเพชรเราได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมเคลียร์ quest เคลียร์ด่านอะไรต่างๆรวมถึงไอ้ตัว SP ตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับผมก็กดรับไปนะโอเคแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับมีอะไรอีกนะครับตรงกิจกรรมนะครับก็เข้ามาดูนะครับว่ามีอะไรเนี่ยกิจกรรมรายวันอะไรพวกนี้กดรับรางวัลโอเคเรียบร้อยนะครับของแจกก็โอเคนะแจกเยอะเรื่อยๆดีนะครับสำหรับเกมนี้นะ นะครับเนี่ยรางวัลนะครับผมอันนี้จะเป็นรางวัลแบบว่าความสำเร็จนะครับเลเวลครบ200แล้วนะครับแล้วก็มาเลือกเอานะว่าเราจะรับอะไรแต่ดูเหมือนว่ามันจะเหมือนกันหมดเลยนะก็รับไปเลยนะครับผมเรียบร้อยนะของรางวัลมันก็จะอยู่ในนี้ครับในซองจดหมายนะครับผมแล้วก็กดรับเอาเข้ากระเป๋าไปนะครับผมแล้วก็ต่อมาอันนี้ครับนี่อันนี้ก็จะเป็น part นะครับมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยครับผม นี่ครับ โอเคเรียบร้อยนะถ้าเกิดว่าอยากจะได้ในส่วนต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับและอันนี้ก็รู้สึกน่าจะเป็นการเติมเงินนะครับผม part สัปดาห์สุดเจ๋งก็มีนะครับเนี่ยก็มากดรับนะครับ มันก็จะมีแจกหลายๆส่วนนะครับผม ประมาณนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของ fever ด้วยนะครับตรงนี้นะเราสามารถมากดดูโฆษณาได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสามารถในส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยพลังต่างๆนะครับผมเพิ่มโจมตีเพิ่ม HP อะไรก็ว่าไปนะครับนอกจากการเพิ่มไอ้เจ้าตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนอื่นๆอีกนะครับ ค่าสถานะนะครับก็สามารถเพิ่มได้นะครับในส่วนตรงนี้นะ เอาล่ะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับยังไงเนี่ยใครที่อยากจะเล่นนะครับลิงก์โหลดก็คืออยู่ใต้คลิปนะครับโหลดผ่าน store ไทยได้นะครับแล้วก็ตัวเกมก็เป็นภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นเกมที่เล่นแบบง่ายๆสบายๆนะครับผมชิลๆไปนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีเกมอะไรเล่นนะครับก็สามารถโหลดเกมนี้ไปเล่นฆ่าเวลาได้นะครับผมอ่ะโอเคเอาไว้ค่อยเจอกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไปแล้วจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม